ช่วงทดสอบระบบครับ มีกล่อง มือกล่องมือกล่องสุดหล่อ มือกล่องสุดหล่อ บรรยากาศช่วงมิกเสียงครับ ซื้อเงินผ่อน ซื้อเงินผ่อนหรือซื้อเงินสด ฮะเงินผ่อน ซื้อเงินผ่อน
สามหน่วยสามสาม
เดี๋ยว อันนี้หมอแคนดีมครับ ช่วงทดสอบระบบ มือกีตาร์สุดหล่อ นี่มือกีตาร์ อาจารย์มือคีย์บอร์ดครับ อาจารย์เพียง อาจารย์มือเบส มันก็เป็นซึมซึมจัน เจ้าคือซึม จ้า <laughs> ช่วงทดสอบระบบครับเพื่อเตรียมความพร้อม บรรยากาศบนเวที
หนึ่งสองสาม
ซื้อเงินผ่อน บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องมาถ่ามาฟัง นะ ตั้งคณะเจ้าภาพบุญกฐิน ที่จังหวัดหนองบัวลำพู เสียงบอกความ โจะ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  โจะโจะ พี่น้องด้านหน้าเวทีกำลังมาถ่าจับจอง มองหาหมองนั่งครับ
โอเค เบียดเท่าไหร่
เบียดครับเบียดเบียด ดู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  ช่วงทดสอบระบบครับ ทดสอบเคียง ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ไม่มีตังอย่าห้าว ทะเลาะวิวาท เราใช้มาตรการเด็ดขาดทางอาญา ดำเนินคดี ทางแพ่ง ให้ชดใช้ค่ารำวงหนึ่งแสน
อืมนี่ครับ
ห้าหมื่นบาท และมาตรการใต้ดินถูกตีนพร้อม โอ้ขวา
ปิดแล้วก็ห้ามเอา เปลี่ยนสายไล่ครับ
ขวาสุดท้ายถูกตีนพร้อม
ปิดแล้วปิดแล้ว
ลองเหรียญนะ
ตื้อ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 
ปิดก็ห้ามเนี่ย
มี อี คิว
ถ้าหน่อยลองเปลี่ยนสายเบียดทั้งนั้น คีย์บอร์ดทั้งนั้น
คีย์บอร์ดครับ อาจารย์เสียงมือคีย์บอร์ด Yamaha เอส เจ็ดเจ็ดศูนย์
ไม่เจอโอเคครับ กีตาร์ครับ
กีตาร์ครับ
กีตาร์ไฟมา ไฟสองใบไฟสี่แปดครับ
ตายแล้วเหลือไปสองร้อย สองร้อยแปดสิบ
มือกีตาร์ มือกีตาร์ของเรา
ไม่เจอ
ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
สุดยอด
เติมไม่ขึ้นอีกครับแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ one two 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 โอเค
ทดสอบระบบครับ
เช็ค one two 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 หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ทดสอบทดสอบ ลดลดลดนิดนึงครับหนึ่งสองสามสี่ ลดลดลดหนึ่งสองหนึ่งสอง สามสี่เช็ค one two two โอเค โอเคครับ เข้าพรรษาสิ้นบุญกฐินละก็มาถึงแล้วเสียงโหแซวให้บ้านพากันแหน รางวัลอ่อนซ้อนมีหมอลำกลอนใส่แคนกลางคืนมวนแสนมีหมอลำตู้แนวงันแฟนของอายจากบ้านไกลไม่ครั้นคืนมาทักแชทหา แก้วตามาตอบอ่าน ทำพ่อแม่น้องก็บอกเงียบหายไปนานตั้งหลายเดือนผ่านเงินเคยส่งบ้าน ไม่มี มันฟองฟองมันฟอง คือต่ำเนี่ยหลังนี้ หนาวปีนี้มาหนาวเต็มที่แฟนพี่ลืมทินหนาวปีนี้มาหนาวเต็มที่แฟนพี่ลืมทินบุญกฐินเมื่อปีที่แล้วยังใครอยู่พบกันฟ้อนนานจนมือข้อตามือสิไปก็ยังให้สัญญาว่าสิโทรมาพออยู่ใส่นอคือไปมิดมีหรือว่ามีไม่แล้วลืมสู่ผู้คอย ลมวอยพัดมาเมื่อพรรษาสิ้นโอ้บุญกฐินปีนี้ไม่มีควันตา ข้าวนมข้าวต้มทุ่มเทกินกันหลายพาแต่ตัวพี่ยายืนกินน้ำตาตกในเหงาใจที่ไปถึงคนไกลบ้านคอยเข้าขวานนานแล้วเงียบหายไป อยากรู้สาเหตุที่เงียบทางเฟซทางไลน์โทรบ่รับสายน้องเป็นอย่างไร เรา น้อง หรือไปพอผู้ใส่ได้นอทำให้ลืมพี่หรือไปพ่อผู้ใส่ได้นอทำให้ลืมพี่ลืมสัญญาดุมาผู้ดีไปอยู่ใส่ ใจเป็นห่วงเขาออกรวงช่วงออกพรรษาหมอกหยดมาแวววับอยากรวงข้าวใสเหมือนหยดน้ำตาที่ยารังจากใจ สุดแสนอาลัยแฟนไกลแล้วไหม กลับมา น้ำตาตกในไหลย้อยน้ำตาอ้อยตกในไหลย้อยเงาเล่าบอยคอยน้องคือทินบุญกฐินบ้านเฮามาแท้แต่ไกลน้องพี่มาเงาโอ้น้องเยาข่าวเราไม่ส่งหรือตกใจกับใครไปสิ้นลืมบุญกฐินบอกคืนบ้าน ลืมบุญกฐิน บอกคืนบ้าน เออ เช็ค one two two คุณแม่ครับ เขาอ้วยขึ้นมาสิได้ปะ เพียกมันออกนิดนึงนะ
โอ้ยก็มาว่ากวนเวทีวะ
ฮะ
ว่ากวนทั้งเวทีวะ สิกวนทั้งเวทีนะ
แม่นบ่
เสียงที่เขาในเวทีเลย
มันถึงจังเล่นบ่
ไม่งั้นครับ
one two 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 หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบทดสอบลดลดเอฟเฟกต์นิดนึงนิดหนึ่งสองสามสี่ เช็ค one two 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 one two two หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ ไม่มีตังอย่าห้าวทะเลาะวิวาทเราใช้มาตรการเด็ดขาดทางอาญาคือ ดำเนินคดีทางแพ่ง ชดใช้ให้ค่ารำวงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทปา โทษ ตายบ่บัน รักสะดุดพระวุฒินะ
ลา
ถูกตีนพร้อมแม่งเล็บไหม
<laughs>
โหดโหดเนี่ย ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ พี่ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้า เพราะทำไร นะไม่มีตรามา การันตีหมดวาสนา พี่จะพาน้องเข้าพิธี สักชั้นก็เพียงเท่านี้ คงไม่มีค่าพอหรอกนะ ถึงเราจะเข้าใจกันและกัน พ่อแม่น้องนั้น ท่านควางกันกีดกันชาวนา ไม่ อาจทำใจแอบร้องไห้ พ่ายแพ้ชะตาเพราะมีหนุ่มปริญญา มาเกี่ยวพาน้องเป็นแรมปี พ่อแม่น้อง ท่านต้องการเคยที่มีนา ส่วนพี่เปรียบเหมือนกับพระ ศักดินาไม่ควรคนดี รักเรา สะดุด ก็เพราะวุฒิชาวนาไม่มี คู่แข่งเขามีศักดิ์ศรี เพียงน้องไปดีพี่ก็ภูมิใจ ขอให้แฟนพี่โชคดี เถิดนา กา งานวิวาห์พี่จะมา ส่งตรงเงา ไฟ ชุดของชาวนาไม่กระสวมร่วมงานโต๊ะใหญ่ ขอบังเงาไม้ หลบไฟ มองน้องแต่งงาน โอเคได้แล้ว สามีละ อย่าเพิ่มพีเอขึ้นอีกนิดขนาด หมุนเองเลยเนี่ย ขอให้แฟนพี่โชคดี เถิดนา กา งานวิวาห์พี่จะมา ส่งตรงเอา ไฟ ชุดของชาวนาไม่กระทรวงโรงงานโต๊ะใหญ่ ขอบังเงาไม้ หลบมุมไฟ มองน้อง แต่งงาน โอเคครับ